สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู่คนพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม กับพ่อใหญ่คำผานพี่น้องมื้อนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวสารด้านหมอลำเรื่องใดแน่สิมาบอกมาจากกับพี่กับน้อง คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องมื้อนี้เริ่มต้นด้วยนี่เลยพี่น้อง ตอนนี้ถือว่าเป็น
เพิ่นเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำ
โอ้ ยอ่อนซ่อนเลยฮะ
โอ้ย
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนได้ฟังเพียงนี้ละกูน้ำตาไหลเลย
น้ำตาแทบไหล ฮะ
น้ำตาสิไหลเลย
เอาอารมณ์เดียวกันเลยพ่อใหญ่
หืม
เป็นจังได
โอ้ยอย่าว่าอารมณ์เดียวกันเถอะ
บ่อารมณ์เดียวกันกับบอสโจเลย
บ่แมน
เป็นหยัง
เศร้าซะหน่อย
เศร้าซาจังได
อย่าลองเถอะกูแห้งปวดหัวอยู่
เอาแนวใด
อากาศร้อนกับผู้แห้งแล้วไปยินเสียงมึงนี่กูโอ้
บ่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  นี่แหมข่อยเห็นบอสโจแหมเอ่อในช่องหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหมเฮฮาเสดิร์ดนี่แหม
อืม อืม เป็นหยัง
เพิ่นออกมาโพสต์นี่ล่ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงนี้ทางฝันบ่ทันได้เคิงทางฝันบ่ทันเคิงพ่อใหญ่
อืม
ช่วง check sound บอสโจแชร์คลิปนี้ออกมาแล้วก็เขียนว่าจังใดพ่อใหญ่ฮู้บ่
อืม
น้ำตาแทบไหลเมื่อได้ฟังอีหล่าร้องเพลงนี้ว่าซั่น
เอาเปิดจังหน่อยกันนะ
หืม
เปิดจังหน่อยกันนะ
จักหน่อยบ่
พ่อละสิทธิลิขสิทธิ์
หืม
พ่อละ
โอ้ยสะออน
อืมอุ๋งอิงร้องกะจังหนึ่ง
หืม
มึงร้องกะจังหนึ่ง
เอาเป็นจังไดว่าหันว่าน้ำตาไหลได้ยินเสียงข่อยร้องเพลงนี้น้ำตาไหลมันเป็นอารมณ์ประมาณใดพ่อใหญ่
บางหันนี่เกือบสิไหลแล้ว
ฮะ
เหลือโตนลูกเหลือโตนเต้า
เอาเลือดตนให้หยังเป็นหยังอุ้งอิงเป็นหยัง
ฮะ โอ้ยเหตุการณ์เหตุงานบ่ได้หยุดพักหยุดผ่อนจักเทียหลายก็ได้
อืม
เออหัวแต่ได้พักผ่อนนี่ล่ะมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นอีกสองมื้อว่าจังซั่นซะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้น้ำตาไหลข่อยร้องเพลงเขามาคือว่าเจ้าน้ำตาสิไหลเพราะว่าเจ้าอินกับเพลงนี้ไปคิดฮอดชีวิตของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแม่นบ่
อืม ตอนมึงร้องบ่ปานใด
เอ้าแนวใดบ่
กูเลยโตนสาดมึงซื่อๆที่กูสิน้ำตาไหลแต่ว่าอุ๋งอิง้ร้องนี่
โอ ยอันสิน้ำตาไหลเพราะว่าเลือดตนซ้ายข่อยเลือดตนข่อยให้หยังพ่อใหญ่
แม่น โอ้ยลบกับลบกับพวกดอกลิขสิทธิ์ก็ได้จนบ่เหลือเสียงคนแล้ว
ข่อยลองลบลิขสิทธิ์ข่อยลองลบลิขสิทธิ์
ว่ามันเป็ดแทบ เออ อุ๋งอิงเพชรบันแพงร้องเพลงนี้พี่น้องจนหลายๆคนว่ากันว่าใครคือต้นฉบับ
ตามหาต้นฉบับกันจ้าละวันพี่น้องเกิดอะไรขึ้นกับศิลปินสาวน้อยคนนี้ล่าสุดหลายๆคนเขาไปเบิ่งหลังจากที่ได้ฟังอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงร้องเพลงนี้ช่วง
ตามหาต้นฉบับ อืม
check sound พี่น้อง
อืม
ทางฝันบ่ทันเคิงต้นฉบับคือผู้ใดหูบ่พ่อใหญ่
บ่แล้ว
โอ้โหเรียกว่าบ่ธรรมดาสำหรับศิลปินท่านนี้เอ่อคุณพี่น้ำอ้อยเสียงอีสานเอิ่นพี่ได้อยู่เนาะเป็นหยังพ่อใหญ่
อืม ฮะ
คุณพี่น้ำอ้อยเสียงอีสาน
เป็นหวัด อืม
เพลงทางฝันบ่ทันเคิงพี่น้องซึ่งคำร้องทำนองนี่หูบ่ผู้ใด
บ่รู้
โอ้โห เรียกว่านักแต่งเพลงท่านนี้เว้าชื่อออกมายุคนี้ผู้ใดบ่มีผู้ใดสิบ่ฮู้จักพ่อใหญ่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์พี่น้อง
โอ้โฮ
เรียบเรียงอาจารย์บุญหลง มงคลพร
อืม
บันทึกเสียงอุดรเรคคอร์ดสตูดิโอเพิ่นว่า Mix and Master Happy Studio บางบัวทอง ดนตรีพื้นบ้าน พินโปร่ง ชานนท์ชินราชบ่
โอ
โอ้โห
้
เรียกว่าหลายๆ คนต้องตามหาต้นฉบับกันเลยทีเดียวหลังจากที่ว่าได้ฟังอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงนี้ช่วง check sound พี่น้อง
แม่น
หลายๆ คนเป็นหยังบอสโจเพิ่นว่าเอ่อได้ฟังเพลงนี้แล้วน้ำตาสิไหล
อืม
อืม คือว่ามันเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ว่าสะท้อนชีวิตของหมอร้องหมอลำอีหลีเด้พ่อใหญ่
อืม
อืมคันเมื่อยบ่ย้านย้านแต่บ่มีงานทำแหม
อืม
ชีวิตของสาวหมอลำแหม
อืม
คือว่าเดินทางฮอดยามมื้อแลงมาแม่นบ่พ่อใหญ่นกกาบินกลับรัง แต่ว่าอาชีพหมอร้องหมอลำได้เวลาสิออกไปหากินแล้วเด้บัดนี้แม่นบ่
อืม
อ่าช่วงกลางเว็นก็คือพักผ่อนนอนพักผ่อนพี่น้อง ช่วงกลางคืนก็คือเนี่ยล่ะ ออกหาอยู่หากิน
โอ้ย เว้าเรื่องตั้งแต่กี้เนาะเว้าเก่าคือใหม่เนาะ
เป็นหยัง เอาแนวใด
เออ ตั้งแต่พู้นพ่อใหญ่ผานเป็นเด็กน้อยพู้นไปเบิ่งหมอร้องหมอลำหมอลำวงใหญ่ๆมาพี่น้องตาออนซอน
อืม
การเป็นอยู่ลำบากกว่านี้หลาย
ค่ะ
อีหลี การเดินทางก็บ่ค่อยสะดวกปานใด เออ บัดทีนี้มาแสดงตั้งแต่กี้เนาะนำวัดนำวาเอ่อ ห้องน้ำห้องในก็บ่ได้ เอ่อ หลายคือคุมื้อนี้เด้
อืม
เออ บางวัดนี่มีห้องน้ำสองห้องจั่งซี้แหม แล้วหม้องอาบน้ำรู้บ่
จั่งใดพ่อใหญ่
ไปอาบไสส่วนใหญ่ตั้งแต่กี้ตั้งแต่ข้อยเป็นเด็กน้อยเดะนี่
อาบไส
โอ้ย พู้น ลงสาลงอ่างเก็บน้ำจั่งซี้
อืม
แล้วบัดทีนี้พี่น้องเอ๋ยคิดเบิ่งเอาคนสามร้อย
ค่ะ
เออเทิงสาผม สาผมสามร้อยคนมุดปอดลงเอา
อืม อืม อา
ฟองฟอดเลยบัดทีนี้เทิงซักผ้าบัดทีนี้ยามมื้อเช้ามาโอ้ยตาอ่อนซ้อนตะเลโตนพี่น้อง
เป็นจั่งใด
เอาน้ำนั่นล่ะมาแปรงฟัน <laughs> อ่างเก็บน้ำ
อันนั้น
คุมื้อนี้ไคแหน่น้ำวัดน้ำว่าก็มีน้ำประปงน้ำประปาห้องน้ำห้องในก็เอ่อเรียกได้ว่าสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอุ๋งอิ๋งนี่ถือว่ายังทัน ทันตอนที่ว่ายังลำบากอยู่เด้ เออคุมื้อนี่ถ้าถ้าเป็นศิลปิน อ่าสิว่าจั่งใดล่ะ หมอลำคุมื้อนี่ก็ยังไคแหน่
ค่ะ
เพราะว่าโตคุมื้อนี่ฮู้จักบ่หลายๆวงเริ่มเอารถนี่ไปติดแอร์ให้กับอ่าศิลปินบ่ว่าสิเป็นทีมงานแดนเซอร์ฮ้อนปานนี้เอาคิดเบิ่งเอาขี่รถตากแดดก็บ่แม่นว่าสิมีคู่วง
อืม อืม
บางวงวงใหญ่ๆ
ค่ะ
เออหรือว่าวงที่เพิ่นมีเงินทุนหลายๆ
ค่ะ
จั่งซี้เพิ่นติดแอร์ได้ พี่น้อง อากาศตอนนี้แฮงว่ากันว่าเลยมื้อนี้กรุงเทพมหานครห้ามชาวบ้านชาวซองออกจากเรือนจากซ่านพุ่น
อ้าว เป็นหยังพ่อใหญ่
มันฮ้อน
มันร้อนแม่นบ่
เพิ่นบ่ให้เฮ็ดกิจกรรมกลางแจ้ง
งดกิจกรรมกลางแจ้ง
ย้านคนเป็น heat stroke เฮด
อ๋อ
heat stroke นี่ก็คืออาการของลมแดด
อืม
เออ ขาดน้ำนี่เขาก็เอิ้น heat stroke
อืม
เออ คือยังหมู่อยู่ในทะเลทรายนี่
ค่ะ
จังซี่ เออ เว้ามาฮอดนี่แล้วบัดที่นี่เนาะ เออ หลายๆคนก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงนี้แล้ว
ค่ะ
ซึ่งกินใจ
ค่ะ
อืมบ่แพ้ต้นฉบับเลยล่ะไป อืม สุดยอดมวลมวล
หลายๆคนก็ว่าเข้ากับร่องเสียงของน้องเนาะเป็นกลอนร้องกลอนล่ำอีกเอ่อกลอนหนึ่งพี่น้องถือว่า
อืม อืม
สะท้อนชีวิตของหมอลำนั่นแหละหลายๆคนฟังเพลงนี้แล้วก็โอ้น้ำตาไหล
แมน
น้ำตาไหลคือว่าพ่อถึงจะไปคิดเข้ากับชีวิตของลูกสาวหลาจังสี่แหมอ้าวแล้วหลังจากที่บอสโจเพิ่นโพสต์คลิปนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็บอกว่าสุดยอดมวลมวลจากชีวิตจริงของอีหลา
นั่น
อ่าบางคนก็บอกว่าน่ารักจ้าลูกสาว จากชีวิตจริงได้ของนางเลยเพิ่นว่า
อืม
อ่าอาจสิบอกว่าจากชีวิตจริงของนางเลยก็ประมาณนี้ล่ะเนาะ
อืมอืม
อ่าม่วนค่ะว่าซั่นเก่งคักลูกสาวน้องร้องเพลงนี้เฮ็ดให้คนค้นหาต้นฉบับนั่นหังว่าตัว
อืม
ม่วนม่วนค่ะเสียงดี แล้วสิ่งหนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือว่ามีความพิเศษอยู่ในตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือบ่ว่าน้องสิหยิบเพลงของผู้ใดมาร้องก็ตาม
อืม
หลายๆคนต้องถามหาต้นฉบับ
แม่น
เป็นจังไดชีวิตเมียเช่า
โอ้ยม่วนหลาย
แม่นบ่ อ่า หลายๆเพลงนั่นแหละพี่น้องที่น้องหยิบยกมาร้องเนาะเป็นเพลงเก่าบางคนบอกว่าบ่เคยได้ยิน
อืม
แต่พอหลังจากที่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำเพลงเหล่านี้กลับมาร้องเรียกว่าฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งสำหรับบทเพลงที่หลายๆคนอาจสิลืมไปแล้ว ชีวิตเมียเช่าแน่ล่ะ
อืม
แล้วก็อีกหลายๆเพลงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
คือจังเพลงนี้ก็คือกัน ทางฝันบ่ทันเคิงพี่น้อง นักร้องต้นฉบับตามหลายๆ คนตามหาเป็นผู้ใดเป็นผู้ใดจนสืบหูว่าเป็นพี่น้ำอ้อยเสียงอีสาน
แห่งมีคนในกลุ่มบ้านฮักพี่น้องตัด
ค่ะ
อ่าเพลงนี้ล่ะไปลงเนาะพี่น้องเนาะอ่าช่วงรถอีหลากำลังเดินทางเนี่ยรถตู้นี่ล่ะแล้วเอาเพลงนี้มาเปิดใส่พี่น้องเอ้ยเรียกได้ว่าน้ำตาย่อยน้ำตายังกันโอ้ยแซวๆเหลือโตนลูกสาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบห้า เดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
พี่น้องเด็กหญิงคนนี้เดินตามฝัน อ่าเฮ็ดตามอ่าขนองข้อถ้ำที่พ่อพ่อแม่แม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมา
ค่ะ
การเป็นศิลปินที่ดีต้องเฮ็ดแบบใด
ค่ะ
สวยงามหมดจดพี่น้องบ่ว่าสิเป็นการร้องการล่ำการว่างโต
ค่ะ
เอ่อการแสดงออกกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เรียกได้ว่าไม่มีใครเกินอุ๋งอิ๋งแล้ว เสมอต้นเสมอปลายเป็นจังไดเป็นจังสั่น
ค่ะ อืม
หลายๆ คนบอกว่าโอ๊ยเสแสร้ง
อืม
อืมแกล้งให้คนสงสาร พี่น้องสิบห้าเดือนสิบห้าเดือน
สิบห้าเดือน
สิบห้าเดือนเป็นโตการันตี
ค่ะ
นางยังคงเสมอต้นเสมอปลาย
ค่ะ
อืมนั่นล่ะ เอาว่ากันไป แต่ว่าผู้ที่ว่าให้น้องบ่เสมอต้นเสมอปลายดิ
แนวไหน
แย่ลง
อย่าลืม
<laughs> เออเอา
เอาจังสันเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่าไปลองอยู่หม่องใดเด้อ
ฮะ
อย่าไปลองหม่องอื่น
เอาข่อยลบลิขสิทธิ์ซื่อๆแม่พ่อใหญ่ผาน
อย่าหลายคน
ที่จริงน่ะข่อยร้องได้ข่อยร้องให้ดีก็นี่ข่อยก็ร้องได้
ฉันเมื่อยบ่ย่าน ย่านแต่บ่มีงานทำ